สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ในคลิปนี้นะเราก็มาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Zhongli กันนั่นเอง โดยในหัวข้อของวันนี้ที่เราจะมาพูดถึง Zhongli นั่นก็คือ Zhongli ยังน่าเปิดอยู่ไหมใน patch สี่จุดศูนย์ นะครับที่กำลังจะมาถึงในอีกประมาณเออไม่กี่วันมากประมาณ เก้า วันไหมอ่าประมาณประมาณ แปด วันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 โอเคผมว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มจากในส่วนของความสามารถของ Zhongli กันก่อนละกันนะครับ คือผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากจะอธิบายเรื่องความสามารถยาวเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าในส่วนของ Zhongli เนี่ยเป็นตัวละครสาย support โล่ครับผมที่มีในความสามารถในเรื่องของ นอกจากจะเป็นโล่ที่สามารถวนได้ตลอดเวลาแล้วก็คือ cooldown เขาสิบสอง วิเนาะแล้วโล่เนี่ยมันอยู่นาน ยี่สิบ วินะครับก็คือโล่ของเขาเนี่ยสามารถกางได้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นตัวละครโล่ที่โล่หนาที่สุดในเกมณปัจจุบันเนาะนอกจากโล่หนาๆกับโล่ที่ไม่มีวันหมดของเขาเนี่ยครับมันยังมีในเรื่องของการที่โล่ของ Zhongli เนี่ยสามารถลดต้านทานมอนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับก็คือแค่ Zhongli กางโล่แล้วไปยืนใกล้ๆมอนเนี่ยมอนก็จะโดนลดต้านทานทุกธาตุลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แม้แต่กายภาพครับ หมายความว่าต่อให้คุณตีกายภาพก็ยังแรงขึ้นนั่นแหละเออประมาณนั้น ในส่วนของ ulti จะเป็น skill burst ของ Zhongli นะครับซึ่งณ ซี ศูนย์ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนอกจากเป็น damage ก้อนใหญ่นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของการทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็นหินหรือว่าก็คือแช่แข็งศัตรูสี่วินาที แต่มันเป็นเอ่อแช่แข็งแบบหินไงเออนะครับซึ่งใช้อนุธาตุที่น้อยมากๆนะก็อยู่ที่ สี่สิบเอ่อสี่สิบ หน่วยนะครับผมน้อยมากๆในส่วนของกลุ่มดาวเนี่ยผมคิดว่าไม่มีกลุ่มดาวไหนที่เอ่อคุ้มเปิดเลย เพราะว่าจริงๆเนี่ย Zhongli เป็นตัวละครที่โกงมากๆตั้งแต่ ซี ศูนย์ แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเปิดจริงๆ ผมก็แนะนำเป็นในส่วนของ ซี สอง เพราะว่า ซี สอง เนี่ยมันจะเอ่อเปลี่ยน ulti ของคุณให้มีประโยชน์คืออย่างที่ผมบอกถ้าเกิด ซี ศูนย์ เนี่ย ulti จะไม่ได้มีประโยชน์มากนอกจากเป็น damage burst ก้อนใหญ่แล้วก็จบนะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ยมันเสียเวลาใน Abyss ด้วยเพราะว่า ดี พี เอส เราจะตกไงเออก็คือคุณนึกสภาพง่ายๆว่าแทนที่คุณจะเอาเวลามานั่งกาง ulti Zhongli กับท่าแอคกอดอกของเขาประมาณ สอง วินาทีเนี่ยในเวลา สอง วินาทีตัวของ burst อายากะที่ปล่อยออกไปอาจจะทำ damage ได้มากกว่า ulti Zhongli ทั้งลูกแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเอ่อกรณีของบางทีมนะครับ ตัวของ ดี พี เอส เนี่ยจะตกจริงๆ ถ้าเกิดเราจะเอามัวแต่มานั่งแบบ ulti Zhongli อยู่อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าเกิดคุณมี ซี สอง เนี่ย ulti Zhongli จะมีประโยชน์เพราะว่าเออมันจะทำให้เวลาที่คุณกด ulti เนี่ยมันกางโล่ได้ด้วยนะครับก็คือจากปกติที่กด skill ธาตุค้างกางโล่ใช่ไหมกลายเป็น ulti ก็สามารถกางโล่ให้คุณได้นะครับแถมตัวของ ซี สอง ยังสามารถกางโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีม หมายถึงว่าเวลาเล่นโหมดออนไลน์เนี่ยคุณก็จะสามารถเอ่อกางโล่ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับซึ่งปกติทำไม่ได้เนาะแล้วถามว่า ซี หก มันเก่งไหมหลายๆคนคิดมันโดยตลอดนะครับว่า ซี หก เนี่ยมันเก่ง ซึ่งเอาตามตรง ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโอเคมันเก่งเว้ยเพราะว่า Zhongli จะสามารถ heal ได้นะครับโดย mechanic การ heal ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับการโจมตีของมอนเว้ยยิ่งมอนตีเราแรงเลือดที่เราได้รับมาก็จะยิ่งแรงเว้ย แต่ว่าจะไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของ แต่ว่าจะไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครสมมติว่าปกติแล้วเลือด Zhongli ของผมแค่หมื่นเดียวมันก็จะฮิวไม่เกิน แปดร้อย ต่อฮิตนะครับประมาณนั้นซึ่งมันก็ดูโอเคเว้ยแต่ว่าคือโดยปกติแล้วเนี่ยโล่ของ Zhongli มันหนาจนไม่มีใครตีเข้ากันอยู่แล้วครับไอ้ผู้ที่ตีเข้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมอนที่ประเภทกัดกร่อนเนาะซึ่งการกัดกร่อนเนี่ยครับมันเอ่อ จะว่ายังไงดีล่ะมันจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ตีเราแรงเว้ยอย่างเช่น Golden Wolf Lord ถึงแม้จะเป็นบอสนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ตีเราแรงเลยเว้ยไอ้ที่แรงเนี่ยมาจาก stack ในเรื่องของการแบบว่าเอ่อทำให้เราเลือดลดรัวๆมากกว่านะครับมันมันไม่ได้แรงจาก skill burst เพราะงั้นเนี่ยต่อให้ Zhongli มี ซี หก ก็ฮิวไม่ทันนะครับคือมันมันเป็นแบบเออมันเหมือนมอนพวกนี้มันสร้างมาเคาน์เตอร์ Zhongli อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าเกิดใช้ในยามฉุกเฉินมันก็พอได้อยู่ครับแต่ไม่คุ้มที่จะเปิดกลุ่มดาวเลยจริงๆนะครับสักกลุ่มดาวเลยถ้าแนะนำให้เปิดสุดก็คงจะเป็น ซี สอง
หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี รีโลคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง อาร์เคด ครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี รีโลและ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ
แล้วในปัจจุบันเนี่ยยังน่าเปิดอยู่ไหมนะครับพูดตามตรงเลยตั้งแต่ สามจุดศูนย์ จนถึงปัจจุบันเนี่ย Zhongli ไม่เคยตกลงจาก Tier A ก็คืออยู่แถวๆ A จนไปถึงประมาณ เอส เอส เลยนะครับก็คืออยู่แต่แค่ในเกณฑ์ตรงเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเรามองในยุคปัจจุบันเนาะ Zhongli ยังเป็นตัวละครที่โกงอยู่แต่ถ้าเกิด สี่จุดศูนย์ มาตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเมืองน้ำจะมีมอนที่มี mechanic อะไรที่มันแบบว่าไม่สามารถใช้ Zhongli ได้หรือเปล่าเช่นแบบว่าอย่างเช่นเออเมื่อคุณกางโล่เลือดแบบ max heart ของคุณหมายถึงว่าเลือดสูงสุดของคุณจะลดลงอะไรประมาณนั้นนะครับก็ไม่รู้เพราะว่าเมืองน้ำมันเป็นแบบว่าเมืองที่เล่นกับเอ่อเรื่องของ เอช พี นะครับและ Zhongli เนี่ยเป็นตัวละครโล่ที่หนาตาม เอช พี มันก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะอืมแต่ถามว่าส่วนตัวของผมแล้วมันยังโกงอยู่หรือเปล่าผมก็พูดตามตรงเลยว่ามันมันยังโกงและคุ้มเปิดแน่ๆนะครับถึงแม้ในเมืองน้ำถ้าเกิดว่าเมืองน้ำมันจะใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอา Zhongli ไปลง Abyss เสมอไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว Zhongli เป็นตัวละครที่เดินโลกง่ายมากๆนะครับคือเอางี้แล้วกัน มอนในโลกปกติไม่มีตัวไหนฆ่า Zhongli ได้ยกเว้นพวกแก๊งหมาป่าที่ตีทะลุโล่แค่นั้นเลยครับนั่นนั่นคือทั้งหมดของ Zhongli คือมันเป็นตัวโล่ที่ไร้เทียมทานเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเปิดเนี่ยเหมาะกับใครผมมองว่าเหมาะกับคนที่เอ่อโดยพื้นฐานแล้วหลบไม่เก่งหรือแบบเล่นในพวกแบบ มือถือคอนโซลบ้างอะไรบ้างที่แบบว่าเขายังไม่ชินนะเนาะคือบางคนที่ชินมันก็ช่ำใช่ไหมแต่คนที่แบบว่าเออมันยังไม่ชินกับการเล่นอะไรพวกเนี้ยผมมองว่า Zhongli เป็นตัวละครที่จะช่วยให้คุณเล่นเกมนี้ได้สนุกขึ้นจริงๆครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองแล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ไหมคือถึงแม้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครแท้งนะครับแต่บอกเลยว่าต้นเกมก็ยังแรงโคตรๆอยู่ดีนะครับเปิด Zhongli มาเนี่ยต้นเกมรับจบแน่นอนครับผมเพราะว่าคือ cooldown skill ธาตุก็เหมาะกับการทำ puzzle เนาะเนี่ยระวังเสา cooldown แค่สี่วินะครับสั้นกว่าตัวของนักเดินทางอีกนะ เออ เห็นไหมแถมพลังงานที่ใช้เนี่ยยังแค่ สี่สิบ หน่วยด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเออมันเหมาะกับตั้งแต่ผู้เล่นใหม่ยันแบบผู้เล่นเก่าเลยนะครับ Zhongli ผมยังมองว่ายังโกงจนถึงปัจจุบันและในอนาคตก็ยังคงโกงต่อไป ใน patch น้ำไม่รู้จะใช้ได้ดีแค่ไหน แต่ผมมองว่ามีติดไอดีไว้ก็ยังดีครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากด sub ซะถ้าไม่อยากโดนเซ็กโหด
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.